ลืมรหัสผ่าน อุปสรรคสำคัญที่ทำให้นักเรียนและผู้ปกครองไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลของตนเองและบุตรหลานได้
นักเรียนหรือผู้ปกครองคลิกลืมรหัสผ่าน แต่ระบบแจ้งว่าไม่พบข้อมูล คุณครูและบุคลากรของโรงเรียน สามารถช่วยแก้ปัญหานี้ได้ง่าย ๆ ด้วย เริ่มต้นเข้าสู่แอปพลิเคชัน SISA Smart ไอคอนค้นหา สามารถตั้งรหัสเข้าแอปพลิเคชันให้กับนักเรียนและผู้ปกครองได้
ซึ่งไอคอนนี้จะปรากฏเฉพาะเพียงสิทธิ์ของคุณครูหรือบุคลากรที่สามารถใช้งานแท็บ Smart Teacher ได้เท่านั้น สามารถค้นหานักเรียนและผู้ปกครองได้ทั้งหมดของโรงเรียน ตรวจสอบข้อมูลส่วนตัวของนักเรียนได้ที่ไอคอนนี้ แต่จะไม่สามารถตรวจสอบในส่วนของข้อมูลผู้ปกครอง
คลิกไอคอนค้นหา กรอกชื่อนักเรียนหรือผู้ปกครองที่คุณครูต้องการตั้งรหัสเข้าแอปพลิเคชันให้ คลิกที่รายชื่อบุคคลนั้น คลิกเปลี่ยนรหัสผ่าน กรอกรหัสผู้ใช้และรหัสผ่านที่ต้องการเซต คลิกไอคอนบันทึก ระบบถามว่าคุณแน่ใจหรือไม่ คลิกตกลง เท่านี้ก็สามารถตั้งรหัสเข้าแอปพลิเคชันให้กับนักเรียนหรือผู้ปกครองเรียบร้อยแล้ว
เพื่อความเป็นส่วนตัว นักเรียนและผู้ปกครอง เมื่อเข้าสู่ระบบใช้งานแอปพลิเคชันได้แล้ว สามารถไปเปลี่ยนรหัสผ่านตามที่ต้องการได้ด้วยตนเองเช่นกัน